ตอนสมัยก่อนนั้นตาคือชอบเขาเล่นควายงามสมัยคนสมัยก่อนนะครับ
ครับ
เราก็ตามเขาไปเรื่อยอะไรไปเรื่อย ก็ชอบมาตั้งแต่นั้นก็เลี้ยงหมา คนอื่นเขาไม่ค่อยนะผมชอบเลี้ยงควายก็อยู่กับควายตลอดแล้ว
อ๋อครับได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานพี่บะ
นี่เหรอเป็นพี่ชายของเขา เป็นน้องชายเจ้าพายแก้วของเสี่ยอุที่อยู่หนองกะหลงครับ
ที่อยู่กับ โอ้ครับตัวนี้เป็นลูกแสนอุทัย
ใช่ครับเป็นลูกแม่ซับกระแสอุทัย
มา ครับ
เป็นพี่สาวของเจ้าเสี่ยทองคำของควายนาคาเฟ่ครับ
โอ้ของพี่วิทย์
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นพี่สาวเนาะ
พี่สาวครับ
โอ้ทรงเขาลอมสวยเนาะเนี่ย
ใช่ครับทรงเข่ามันจะออกคล้ายๆกันในคอกนี่จะคล้ายๆกันหมดทุกตัวทรงเข่าครับ
ผมชอบทรงเขาแล้วก็ชอบหน้าของเราแสนอุทัยเนี่ยหน้าจะคมดีสวยผมชอบมากเลยแล้วก็ปาก
ดั้งมันจะขึ้นสูงจะนูนจะดูสวยงามครับ
ครับเนี่ยเห็นไหม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่คอกของ พี่บะหนองไผ่นะครับวันนี้มีโอกาสแวะเวียน รอบหนองขยาง <laughs> แล้วก็ต้องแวะมาหาพี่บะนะครับ วันนี้พามาดูเหล่าบรรดาควาย ที่คอกพี่บะแล้วก็มาดู พ่อพันธุ์หลักที่ใช้พัฒนาอยู่นะตอนนี้นะพี่บะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับพี่
สบายดีครับ
<laughs> อ่ะวันนี้เอา พ่อพันธุ์มาโชว์หน่อยนะครับ พ่อพันธุ์ที่อยู่ต่อหน้าเรามีชื่อเสียงเรียงนามว่ายังไงครับผม
ชื่อเจ้าแก้วครับ
แก้วเนาะ
เจ้าแก้วลูกชายแสนอุทัยกับแม่ฝ้ายครับ
ลูกชายแสนอุทัยกับแม่ฝ้ายนะครับ
ครับผม
สวยมากหน้าหล่อมากเลย ตอนนี้อายุสักกี่ปีนะครับ
7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ ลูกชายแสนอุทัยหน้าตาหล่อมากตัวนี้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ครับใช้คุมฝูงอยู่ที่นี่ตลอดเลยครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
<laughs> ตัวนี้เป็น ถ้ามีศักดิ์เนี่ยก็เป็น อะไรอะน้องของไอ้ หงขาวใช่ปะ หง
เป็นพี่ชายครับ
เป็นพี่เหรอ
เป็นพี่ชายของเขา เป็นน้องชายเจ้าพายแก้วของเสี่ยอุที่อยู่หนองกะหลงครับ
ที่อยู่กับ โอ้ครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นควายที่ เชื้อสายนี่ก็เป็น สายเดียวกันกับโก้เลยเนาะ โก้เมืองเพชรอะเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่า แม่หงั
ต วนี้เป็นน้องชายของแม่นมเย็น
ใช่ใช่ใช่เป็นน้องชาย
เป็นน้องชายแม่นมเย็นแม่นมเย็นก็เป็นแม่ของแม่ดอน
ใช่ใช่ใช่แม่ดอน ก็เป็นต้นสายต้นเหล่าของ ตระกูลควายยักษ์ของโก้เลยเนาะตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้มันจะออกทรงสวยเนาะพี่เนาะ
ครับ
สวยไหมตาม
มันจะได้กระดานขาวโตๆกระดานขาวมันจะโตๆหน่อยครับ
คล้ายๆกับแม่ดอนเลยเนาะ ดูไปดูมาทางเขาหน้าตาเนี่ยเหมือนแม่ดอนเป๊ะเลย ดูหน้านะครับดูหน้า หน้าหล่อมากเห็นไหมฮะ ควายพี่บาเนี่ยทางเขาจะดีเนาะพี่
ครับ
ทางเขาดีปากใหญ่นะครับ ตอนนี้ลูกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นลูกของเจ้าแก้วหมดเลย
เป็นลูกของเจ้าแก้วครับ ตอนนี้เป็นลูกเจ้าแก้วเกือบทั้งหมดเดี๋ยวครับ
เพราะว่าใช้พ่อเดียว
ใช่เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเอาที่อื่นหมากลัวมันจะเลี้ยงยากก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับแต่ก็มี แนวทางว่าจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์
ครับ
จะเอาควายดำมาใส่
โอ้ควายดำมาใส่
เพราะว่าเราตอนนี้เราก็พอมีควายเผือกที่ได้ ความสูงใหญ่พอมี คือต้องการควายเผือกที่ใหญ่ครับ
ครับ
โครงสร้างดี ก็เอา เจ้าแก้วทับกับแม่ดำๆมันก็พอมีที่ออกมามีโครงสร้างดีบ้างแล้ว
ครับ
เราก็จะหันกลับมาใส่ควายดำอย่างเก่า
ตอนนี้ประมาณ 70-80% เนี่ยเป็นควายเผือกกับทั้งหมดเลย
เป็นควายเผือกเกือบหมดครับ ทั้งฝูงนี่มีควายดำ10 กว่าตัว
อันนี้เป็นความชื่นชอบส่วนตัว
เป็นความชื่นชอบส่วนตัวที่ เหมือนว่าไม่รู้ในใจเราคิดไว้เองหรือเปล่านะครับว่า คือควายเผือกอ่ะที่ผมเคยเลี้ยงมามันจะเลี้ยงง่ายกว่าควายดำครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเราจะคิดไว้เองหรือเปล่า เพราะที่เคยผ่านมาเลี้ยงคือมันปล่อยไปไหนมันก็ไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยอะไรจะเลี้ยงง่าย ควายดำจะเลี้ยงยากหน่อย
ครับ อันนี้พอดีเลยหันมาให้ดูท้ายด้วยนะครับลำตัวเจ้าแก้วเป็นควายที่ลำตัวดีนะครับ รูปร่างดีนะครับความสูงก็พอประมาณเนาะพี่นะ
ครับ
ความสูงก็ประมาณ100เท่าไหร่นะ60ได้อยู่เนาะ50 60นี่ฮะ
อย่าลึก
เจ้าแก้วลูกแสนอุทัยนะครับ อันนี้คือควายพ่อพันธุ์หลักของพี่บะนะครับเดี๋ยวเราจะพา ไปดูแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เหล่าบรรดาลูกของเจ้าแก้วกันนะครับมีเปิดแบ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาควายพันธุกรรมต้นเหล่าของควายยักษ์เนี่ยไปพัฒนานะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไปลึก
เราจะมาชม แม่พันธุ์ หลักของพี่บะ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับเป็นควายดั้งเดิมนะครับ ที่อยากให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ ตัวนี้ควายแม่พันธุ์หลักนะครับ ที่อยากให้พี่น้องได้ดูกันนะครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่บะครับ
ตัวนี้ชื่อแม่เหลืองครับ
แม่เหลืองแม่เหลืองเป็น
แม่เหลืองเป็นลูกแม่ซับ กับแสนอุทัย
ตัวนี้เป็นลูกแสนอุทัย
ใช่ครับเป็นลูกแม่ซับกับแสนอุทัย
ครับ
เป็นพี่สาวของเจ้าเสี่ยทองคำของควายนาคาเฟ่ครับ
โอ้ของพี่วิทย์
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นพี่สาวเนาะ
พี่สาวครับ
โอ้ สวยเนาะ ทางเขาดีมากเลย ตัวนี้เป็นพี่สาวของทองคำนะครับ ทองคำนี่ก็จ่ายลูกเป็นแกรนด์แชมป์แล้วก็แชมป์หลายตัวนะครับ ทองคำนี่ก็เป็นควายที่ออกจากพี่บะเลยใช่ไหม
ควายทองคำเสี่ยทองคำก็เกิดที่คอกนี่นะครับ
โอ้ เกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่ครับ
แล้วก็ถูกแบ่งไป
แบ่งที่แบ่งออกไป
อยู่ที่ไหนก่อนฮะไปอยู่กับพี่วิทย์เลยไหม
ตอนแรกอยู่กับเสี่ยกิจนะครับ ตอนแรกเลยน้องอีกคนเนี่ยซื้อไปจะไปกาฬสินธุ์หรือไปไหนไม่แน่ใจแล้วก็เขาเปลี่ยนกับเสี่ยกิจ เอาตัวเมียไปครับ
อ๋อ
ไปอยู่กับเสี่ยกิจแล้วก็ขายกันต่อไปให้พีวิทย์
อืมครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักที่นู่นเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นข้อของ ทองคำ ข้อของแสนอุทัยนะครับแสนอุทัยกับทองคำเนี่ยก็ เคยอยู่ที่นี่นะครับ ควายพี่บะเกือบทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเชื้อสายของแสนอุทัยนะครับแสนอุทัยก็เป็นหนึ่งในตำนานพ่อพันธุ์ที่ จ่ายลูก ได้แชมป์แล้วก็แกนแชมป์หลายๆตัวนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบของคนพัฒนาควายนะครับเพราะว่าเป็นควายที่ รูปร่างดีนะครับหน้าตาคมทางเขาสวยนะครับก็เหมือนกับชุดแม่พันธุ์ของพี่บะที่อยู่ณตอนนี้นะครับก็เป็นเหล่าบรรดาของ ลูกของแสนอุทัยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นควายทรงสวยนะครับ เป็นลักษณะควายงามเนาะ อ่างดีนะครับ
ตัวนี้จะอ่าง
เขาดี
ของเขาสวย
ตัวนี้ก็ท้องกับเจ้าแก้วใช่ไหม
ท้องก็จะแก้วครับแม่นี้จะให้ลูกตัวเมียเป็นส่วนมากครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
อ่างดีมากเลย ท้ายนะครับดูท้าย นี่เนี่ยหน้าตาเขาครับนี่ เชื่องดีมากแล้วพี่เนาะ
ครับ
เราของแสนอุทัยนี่เป็นควายเชื่อง ไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่ นี่ครับสวยๆอีกตัวนะครับ ต้นเหล่า แสนอุทัยนะครับ อยู่ที่คอกพี่บะนะถ้าใครอยากจะเข้ามาดู เข้ามาชมก็ สามารถติดต่อพี่บะเข้ามาได้นะครับ อยากเอาควายไปเลี้ยงไปพัฒนานะครับราคาย่อมเยานะครับ เอามาดูแม่พันธุ์อีก ตัวนะครับตัวนี้เป็น เผือกนะครับ รายละเอียดเลยครับพี่บะครับ
ตัวนี้ชื่อน้ำเพชรครับ เป็นลูกแม่นมเย็นกับแสนอุทัย มีศักดิ์เป็นน้องสาว ของแม่ดอน
ขอเป็นน้องสาวของแม่ดอน
ครับตัวนี้น้องสาวแม่ดอน
แม่ดอนก็แม่ของโก้เมืองเพชร
ใช่ครับ
แม่ดอนก็เป็นลูกของแม่นมเย็น
ลูกแม่นมเย็นเหมือนกันตัวนี้ลูกแม่นมเย็นเหมือนกันแต่คนละพ่อ
อ๋อครับ คนละพ่อ ตอนนี้แม่ฝ้ายเนี่ยก็แก่มากแล้วเนาะเป็น
แม่ฝ้าย27 ปีแล้วครับ ตอนนี้ต้องเลี้ยงแยกไว้ที่คอกนะครับเพราะว่าเดินไม่ค่อยไหวครับ
แก่มากเลยตอนนั้น
แก่มาก27 ปีแล้ว
ทรงเขาลอมสวยเนาะเนี่ย
ใช่ครับทรงเข่ามันจะออกคล้ายๆกันในคอกนี่จะคล้ายๆกันหมดทุกตัวทรงเข่าครับ
ผมชอบทรงเขาแล้วก็ชอบหน้า ของเราแสนอุทัยเนี่ยหน้าจะคมดีสวยผมชอบมากเลยแล้วก็ปาก
ดั้งมันจะขึ้นสูงจะนูนจะดูสวยงามครับ
ครับเนี่ยเห็นไหม แล้วลูกของแม่ฝ้ายเนี่ยปากจะใหญ่เนาะปากจะใหญ่สวยนะครับเป็นควายเก่าดั้งเดิมของอุทัยเลยเนาะแม่ฝ้ายเนี่ยเนาะ
ครับผม แม่ฝ้ายอยู่มานานมากเกิดที่อุทัยนานมาก27น่าจะ27 ปีแล้วปีนี้
ครับนี่ก็เป็น แม่พันธุ์เผือก อีกตัวนะครับของพี่บะที่ คัดไว้นะครับ เป็นแม่พันธุ์หลักที่ใช้พัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นลูกของแสนอุทัยกับแม่นมเย็นนะครับ ก็เป็นสายเดียวกันกับเจ้าโก้เมืองเพชรนะครับ ที่อยู่กับ พ่อเลี้ยงเจนะครับ เป็นควายทรงดีทรงสวยนะครับข้อของพี่บะนะครับเป็นควายที่ สามารถใช้ในการประกวด พัฒนาได้นะครับควายลักษณะนี้นะครับเพราะว่า ตระกูลของแสนอุทัยก็ไปเป็นแชมป์หรือเป็นแกรนด์แชมป์ก็มากมายหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอแสงของดีเจกุ้งนางนะครับแล้วก็เป็นแม่บุญตานะครับของ พี่เต้ยนะครับ ต้องตาฟาร์มควายงามนะครับที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับพวกนั้นก็เป็นต้นตระกูล ลูกเหล่าของ แสนอุทัยนะครับ มาชมอีกตัวนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์หลักที่พี่บะใช้พัฒนาอยู่นะครับพี่บะครับรายละเอียดเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อแม่เงินครับ เป็นลูกแม่สวยกับแสนอุทัยเหมือนกันครับ
เอาแสดงว่าเป็นพี่น้องกันกับแม่สุขสิ
เป็นพี่ตัวนี้เป็นพี่สาวแม่สุขเป็นน้องสาวแม่ซับแม่ของเจ้าทองคำครับ
โอ้ แม่ซับที่อยู่กับพี่วิทย์ควายคาเฟ่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้อยู่ ลูกแสนอุทัยเหมือนกัน
พิมพ์เดียวกันเลยเนาะควายลูกแสนอุทัย
สองเข่าจะคล้ายกันหมดครับในคอกเนี่ยครับ
ลำตัว ดั้ง ทางเขาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยพิมพ์เดียวกัน นะครับ เป็นควายที่ ถ่ายทอดพันธุกรรมของพ่อได้ดีนะครับสำหรับแสนอุทัยนะของพี่วิทย์ของพี่บานี่ก็คือส่วนใหญ่เลย
เป็นลูกแสนอุทัยชุดแรกๆครับที่ทำการผสมจริงคอย
แสนอุทัยก็เก็บไว้ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะไม่ได้เอา สายอื่นมาไขว้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เอามาครับ <laughs> แต่ต่อไปข้างหน้าก็จะเปลี่ยน เอาสายพ่อเปลี่ยน มันก็จะเข้ากับของเราได้ทุกแม่ครับ
ผมว่า น่าจะดีนะ ได้ดีคือของเรามันสวยอยู่แล้วเนาะแค่สวยแล้วเอาพ่อใหญ่มาใส่ปุ๊บโอ้โหมันก็
ครับ
น่าดูเลยนะผมว่า ครับนี่ก็เป็นนี่แม่พันธุ์นะครับ พิมพ์เดียวกัน ทุกตัวนะครับสำหรับลูกแสนอุทัยแล้วก็เป็นแม่พันธุ์หลักที่อยู่ที่นี่นะครับ ตัวนี้อายุกี่ปีพี่ตัวนี้
ตอนนี้7 ปี 8 ปีแล้วครับ
โอ้ อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ
ไม่น้อยตอนนี้แก่อายุมากกว่าเจ้าแก้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ท้องเจ้าแก้วอยู่เนาะ
ท้องเจ้าแก้วอยู่ครับ
นี่ครับดูตัวนะครับ ทรงจะดีมากนะครับ ทรงจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เว้าไม่โค้งเยอะเนาะ
ครับ
มันจะหลังตรงแล้วก็ท้ายโค้งมาพอดีอะไรประมาณนี้ สวยดีอยู่ครับ มาชมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ มีชื่อว่าอะไรครับพี่บาครับ
ตัวนี้แม่สุขครับ
แม่สุกเนาะแม่สุก
เป็นลูกแสนอุทัยกับแม่สวย
อันนี้ก็เป็นลูกแสนอุทัยอีกแล้ว
ใช่ครับ แสนอุทัยทับแม่เขาไว้ออกมาเป็นแม่สุขเนี่ยครับ
อ๋อครับ ตัวนี้เป็นลูกแสนอุทัยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์หลักเลยไม่ปล่อยเลยใช่ไหม
ตัวนี้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ
ตอนนี้อายุสักกี่ปีแล้วครับแม่สวยแม่สุกตอนนี้
5 ปีแล้วครับ
โอ้5 ปีก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่ตอนนี้มันจะอายุน้อยเพิ่งฝันเพิ่งจะหมดไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ตัวนี้เพิ่งได้ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวคือลูกตัวไหนครับดู
ตัวเผือกเนี่ยครับลูกเขาครับตัวเนี้ย
อ๋อครับตัวเมียหรือตัวผู้พี่
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นลูกของแม่สวยนะครับแม่สวยก็เป็นควายจากไหนนะพี่เล่าให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
แม่สวยก็ได้มาจาก มันเป็นควายเก่าของกำนันโป๊ตนะครับแต่ซื้อมาจากบ้านคอกของพี่สาวผู้กำกับครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าแม่สวยนี่ไปตามตั้งแต่เป็นนางๆ คืออยากได้ตั้งแต่นางๆนะคราวนี้พอดีเขาขายออกไปไม่รู้ก็เลยไปตามซื้อกลับมาทำพันธุ์
อืมครับ ก็เลยเป็นต้นเหล่าเป็นที่ไปที่มาของแสนอุทัย
ใช่ครับ แสนอุทัยที่ควายที่ เป็นต้นเหล่าครับพวกแม่ซับแม่ของทองคำ
อืมครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของเขานะครับ
ตัวเผือกเนี่ยเป็นลูกของเขา
โอ้มันจะเท่าแม่แล้วนะอายุกี่ปีนะครับเดี๋ยวตัวนี้
ตัวนี้2 ปีครับ2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าแล้วเนาะ
เพราะว่า มันลูกตัวแรกของเขาครับตัวเนี้ย
อืม หน้าสวยทุกตัวเลยเนาะ
หน้ามันสวยแต่เขามันไม่ใหญ่โตคือ
เออ
จะออกเป็นควายเขาแหลม
อืม
สงเขามันจะแหลมปลายเขาจะแหลมไว
ครับ นี่ก็เป็นลูกของเขานะครับจะสูงเท่าแม่แล้วเนาะ
ใกล้ครับถ้าเลี้ยงดีๆน่าจะเกินแม่เพราะว่าตอนนี้เลี้ยงธรรมชาติอย่างเดียว คืออยู่กับธรรมชาติให้อยู่รอดไปได้อย่างเดียว
เพราะว่าเราก็เรื่องของต้นทุนด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พื้นที่แล้วก็จะปริมาณของควายก็เยอะนะครับ
พอปริมาณควายเยอะขึ้นมาก่อนควายน้อยก็คือมันจะ กินสมบูรณ์อ้วน
ครับ
คราวนี้ควายเราปริมาณมากพื้นที่เท่าเก่า
มันก็ต้องคุณภาพก็ต้องลดลงหน่อยความสมบูรณ์เนาะ
ใช่คุณภาพลดลงแต่คือถ้าอยู่ดีกินดีมันก็จะไปอีกสองควายครับ
อืมครับ
ตอนนี้คือเลี้ยงยังไงให้อยู่รอดได้อย่างเดียวครับคือจะทำให้เราประสบผลสำเร็จ
ครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงมาเกือบ กี่ปีแล้วนะ20
27อยู่ที่เนี่ย27 ปีแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ตอนนี้ผมก็50แล้วครับ
อันนี้คือมืออาชีพเลยไม่เปลี่ยน เลี้ยงควายเป็นอาชีพเลย
ก็เลี้ยงมาเรื่อยคือเราชอบด้วยตอนสมัยก่อนนั้นตาคือชอบเขาเล่นควายงามสมัยคนสมัยก่อนนะครับ
ครับ
เราก็ตามเขาไปเรื่อยอะไรไปเรื่อย ก็ชอบมาตั้งแต่นั้นก็เลี้ยงหมา คนอื่นเขาไม่ค่อยนะผมชอบเลี้ยงควายก็อยู่กับควายตลอดแล้ว
อ๋อครับได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานพี่บะ <laughs> เลี้ยงควายเพาะควายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะครับ เป็นควายที่ เป็นน้องเป็นลูกของแสนอุทัยนะครับ
ใช่ครับเป็นทั้งลูกทั้งน้องครับ
กับ <laughs> เป็นทั้งลูกทั้งน้องนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเรามีแสนอุทัยตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวใช้แสนอุทัยคุ้มฝูงอยู่ครับตอนนั้น
ครับ มาดู เหล่าบรรดาของ ลูกเจ้าแก้วนะครับที่อยู่คอกของพี่บะนะครับมีมากมายหลายตัวเลย มีเกือบทุกอายุเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เรามาดูว่า เรทราคาของแต่ละตัวณตอนนี้ของพี่บะแกปล่อยยังไงนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็
ดูขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่หรือเปล่าหรือยังไง
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ด้วยครับแต่ส่วนมากอะเราจะเก็บไว้ซะมากกว่า ไม่ค่อยได้แบ่งออกไปควายครับเพราะแบบอย่างตัวนี้ก็คือเหมือนว่าเห็นว่าเรา จะพัฒนาควายเผือกให้มีโครงสร้างใหญ่ก็ใส่กับแม่ดำมาออกมาตัวนี้ก็น่าจะผ่าน
อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรารุ่นต่อไปเราพ่อดำมาใส่ถ้ามันออกเผือกมันก็ต้องใหญ่แล้วออกมาดำมันก็ใหญ่เราก็ไปได้ทั้งสองทางครับ
ก็คล้ายๆกับ แม่ดอนใช่ไหมแม่ดอนเพราะว่าแม่ดอนเป็นลูกแม่ฝ้ายที่แม่ฝ้ายก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะควายชุดแรกที่ออกไปทำมามันแม่มันก็ไม่ได้ใหญ่โตคือเราเอาพ่อมาใส่มันเข้ากันสายเลือดมันก็ออกไปได้
ครับ เพราะว่าแนวทางที่เราเคยทำก็มีอยู่
ใช่ครับมันเหมือนว่าเราต้องลองก่อนว่ามันจะไปยังไงอะ
แล้วไอ้พวก เนี่ยประมาณเนี่ย เปิดเรทเท่าไหร่ครับถึงแสนไหม
ก็น่าจะไม่ถึงเพราะควายเดี๋ยวนี้
ก็ตามสภาวะตอนนี้เนาะ
ตามสภาวะ
ครับ
อีตัวนี้น่าจะเป็นลูกแม่น้ำเพชร แม่น้ำเพชรแม่เผือกตัวนั้น
ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้ขวบกว่า
ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ข้ามแสนอ่ะนะ
ครับดูควายเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยครับ
ครับ นี่ฮะ กำลังจะหย่านมอ่ะเนาะพวกนี้เนาะไอ้พวกนี้
ใช่ชุดนั้นกำลังเริ่มจะหย่านมเพราะแม่มันเริ่มตั้งท้องหมดแล้ว น่าจะประมาณสิ้นปีนะเริ่มแม่มันจะเริ่มคลอดอีกแล้ว
ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้นะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นต้นเหล่า ของแสนอุทัยนะครับ
เป็นควายที่เลี้ยงแบบบ้านนอกแท้ๆครับ นอนก็คือนอนคอกโคนแล้วก็เลี้ยงอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ไม่มีการกินอาหารไม่อะไรเลยครับ
ก็ดีนะนอนคนยุงไม่กวนเท่าไหร่เนาะ
ยุงไม่กวนครับ
นี่ครับ ลูกของเจ้าแก้วนะ เจ้าแก้ว ลูกของแสนอุทัยนะครับ อันนี้ครับ มีมากมายหลายไซส์ให้เลือกนะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ มาดูมาชมนะครับอยากแบ่งไปพัฒนานะครับ ราคาย่อมเยานะครับ